สร้างครับขยับได้ครับ
เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องบางนี่เตรียมพร้อมแล้วครับผม บางนี่เตรียมพร้อมครับผมบางนี่
ออกแล้วครับ กำลังจะออกแล้ว จัดไป
บางนี่เตรียมพร้อมแล้วครับ
ผมแดงต้นครับอ้าวขอเชิญครับ สามพลังสามพลังจากนายบูลเชิญครับคณะกรรมการครับเชิญครับบรรยายได้เลยครับ
มาความสายบนครับมาห้องครับคนสร้างตัวสองศูนย์สองห้า บวก เจ้าหัวไล่เส้นไทยบ้าน นะครับ พร้อมครับขอให้โชคดีครับสาม สองหนึ่งไป
เออ
อันนี้ก็ตรงนี้กันนะ
เออ
ไปได้สวยกันเนี่ย
เออ ด้วย
แต่ก็ไปได้สวยนะ
เออครับเออ ขึ้นบักตรง
ไปได้สวยนะเนี่ย
เดี๋ยวคักเลย
รับตัวไปแบบเน้นๆมากๆครับแต่ว่าเสียดาย
แต่พอสมควรเนี่ย
มันบ่เห็นข้อบ่เห็นยอด
ไหนเนี่ย ขาป่วย ลวก
อ่า
คนสร้างตัว บวกครับสร้างตัวครับ
คักเลย
ไทยบ้าน
เมฆแล่นไหลนะครับ ขอตัวไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตัดไป ครับต้นเขียวขึ้น ยังพินแค่แดนอีสานเข้าลดลง ครับบอกไฟที่คุณต้องฟ้าแล้ว ครับเอาตรวจเบื้องต้นเรียบร้อย นะครับคุณพอดีต้นนี้น้ำครับผู้ที่มีประสบการณ์และก็มีความรอบคอบ อีกนั้นนะครับป้า เรื่องเสียทรงเจ้า
หมูยไปหาแทงเสย
เออ
บุยบุย
เครื่องแดงเครื่องเขียวแนวไหนเนาะบัดเนี่ย
พอธรรมดาเด้ผม
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
มาได้ก่อสร้างครับ
เพราะเพราะว่าเขียวกับ
อยู่บนฐานจุดตอนนี้เป็นของทีมงานไม้ก่อสร้างนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกนิ้ว
ไป ที่ สามหนุ่มสามพลังนาดูนเชิญครับคุณ
ครับผมเอาครับมหาลัยก่อสร้าง อยู่บนฐานครับพร้อมแล้วขอให้โชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป
แม่เลยว่า มา โอ้ของทีมเมฆเลย ตรงมาก
เลย
เยียด
ยอดเลย
ทิ้งนิ่งเลย
ปล่อยว่าภูมิว่านี่
บรรยากาศ บุญบั้งไฟบ้านหนองดีครับผม
เวลาของทีมงานมหาลัยก่อสร้าง
บุญบั้งไฟบ้านหนองลี
สองร้อยเจ็ดสิบห้าวินาที บางที่อยู่บนฐานจุดตอนนี้เป็นของทีมงานลูกศรไฟเจ้าติงลี่ หรือเปล่า
บั้งไฟใหญ่ยังเหลือหลายครับนี่ทีมงาน
ถ้าใช่ยกมือด้วย
กำลังล้างอยู่ครับผม
เป็นของทีมงานเจ้าติงลี่ไหมลูกศรไฟ
กำลังล้าง
ยังไม่มีสัญญาณนะ ว่ากันว่าทีมงานนี้ ไม่เคยทำความผิดหวังให้กับเพื่อนร่วมทีม ขอฝากพี่น้องติดตามชมด้วย
บั้งไฟเล็กบั้งไฟเล็ก
ทีมงาน ลูกศรไฟ
บั้งไฟเล็กครับพี่น้อง
ลูกดอกไผ่
บรรยากาศ บั้งไฟเล็กครับผม
ลูกดอกไผ่
บั้งไฟ
เฮ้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 
บาทละสิบบาท สามบังยี่สิบ ประเพณีบุญบั้งไฟครับพี่น้อง บุญบั้งไฟ
แต่ดูเวลาตอนนี้
บรรยากาศครับผมบรรยากาศบรรยากาศครับข้างเวที
ยังนำอยู่นะครับเป็นของทีมงาน
บรรยากาศครับพี่น้อง
โชค บุญเบา
บรรยากาศบุญบั้งไฟบ้านหนองลีอำเภอหนองหงส์ครับผม
โดยคุณทีมสีดำก็เวลาที่ทำได้
บ้านหนองลีอำเภอหนองหงส์ครับพี่น้อง
สี่ร้อย ยี่สิบวินาที
บั้งไฟใหญ่ยังมีเหลืออยู่ครับผม ยังเหลือยังไม่หมดจุดหมดตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง สี่โมงกว่า
บ้างที่ติดตามมาตอนนี้เวลาที่ทำได้
สี่โมงกว่าครับผม
สี่
บรรยากาศร้านค้าก็เยอะครับผม
ร้อยห้าวินาที
แม่ค้าก็เยอะครับแม่ค้าเยอะ
ของทีมงาน อันยองโค้งที่ใหม่ตอนนี้รุ่น
แม่ค้าเยอะ
ยี่สิบสี่ สี่ร้อยห้าวินาที
แม่ค้าเยอะ น้ำชา
ลำดับที่สามครับ มา
งานบุญบั้งไฟครับพี่น้อง บุญบั้งไฟบ้านหนองลี อำเภอหนองหงส์ครับผม หนองลีอำเภอหนองหงส์ เธอสี่ร้อยห้าสิบ ทุเรียนพี่น้องทุเรียน แอบแซ่บทุเรียนแซ่บแซ่บครับผู้ใหญ่ๆบักคือลือผู้ใหญ่ๆเลยเนาะ ทุเรียนพี่น้องทุเรียน อืมบังไฟบังไฟ บังไฟบังไฟครับพี่พี่น้องเอ้ย บังไฟน้อยบังไฟใหญ่ บังไฟพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศบุญบั้งไฟ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเห็นหยังก็ถ่ายครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ